สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอุ้มเมอร์นะครับวันนี้นะผมสุ่มมาเจอลูก clan พี่ไป ICMac นั่นเองนะฮะคลิปนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นคลิปพากย์ย้อนหลังของผมนะเพราะว่าตอนที่ผมอัดสดอ่ะคือเสียงเกมแล้วก็เสียงไมค์น้องผมแล้วก็เสียงผมเนี่ยคือหายหมดเลยนะฮะคือคลิปเนี่ยนะผมจะเป็นคลิปมา test คนเข้า clan นะแต่ดันมาสุ่มเจอลูก clan พี่ไป ICMac นะฮะก็คือ rank Grand นั่นเองนะก็มาดูซิว่าเราจะไหวหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนะแต่ผมจะไม่พากย์แบบ spoil นะผมจะพากย์ให้แบบเหมือนตอนที่ผมเล่นสดๆจริงๆนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเสียงเกมเสียงไมค์คือมันหายหมดเลยอ่ะผมไปเปิด 3D Touch นะฮะลืมไปนะถ้า iPhone เปิด 3D Touch เสียงในเกมเสียงไมค์คือหายหมดเลยนะโคตรพลาดนะ เอาน้องเบอร์4โดนเปิดแล้วนะหมูหวานนะ ไอวอลไปก่อนนะครับด้านหน้าผมมีตัวฮะรูดไปยังไม่โดนหัวเฮ้ยกระโดดยิงหัวได้ว่าอย่างตึงนะฮะแต่โดนจ่อโคโน่อุ้ยโคตรเจ็บตัวนี้ต้องดันแล้วว่ะเจ็บมากนะผมบอกเลย ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยไอวอลก่อนนะด้านหน้าน่าจะมีตัวแต่ต้องซ้ำก่อนนะนี่ไงฮะ clan พี่ไป ICMac นะ ไม่รู้ว่า clan เขามากี่คนนะฮะเมื่อกี้เห็นชื่อขึ้นชื่อค่ารัวๆอยู่นะเพื่อนๆนะแต่ต้องไปชุบน้องคนนี้ก่อนนะฮะ น่าจะ4คนแหละเพราะว่าผมคิดว่าพี่เขาไม่น่าจะเดินแยกหรอกนะครับเพราะว่าเกมนี้แบบตี้ rank แดง rank Grand น่าจะประมาณ2ตี้นะตี้ rank Grand น่าจะ2ตี้นะตี้ rank แดงก็จะมีตี้ผมแล้วก็ตี้อื่นๆนะฮะ น่าจะมีแค่ตี้แบบผู้เล่นใหม่ไม่กี่ตี้เองนะเพื่อนๆน้องทีดันไปแล้วนะ ผมต้องดันแล้วนะผมต้องดันเล่นแล้วนะ ไม่งั้นตามล่าเขาไม่ได้นะฮะนี่ฝั่งนู้นก็ยิงกันนะหมู่บ้านริมน้ำนะฮะ โอเคเรามีวอลก้อนหนึ่งครับลองดันดูเฮ้ยผมโดนกด2ทางชิบหายละสวย ทุกอย่างไม่ไปตามแผนนะฮะร้อยเขายิงนะฮะ ซ้ำไปเลยครับเรียบร้อยเรียบร้อยคนนี้ไม่รู้ว่าเป็น clan S หรือเปล่านะฮะชื่อเหมือนจะไม่ใช่ clan S นะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมี clan S แล้วก็ clan แรปเปอร์นะฮะ น่าจะ rank Grand ทุกตีนะดูจากทรงแล้วนะครับ แต่เราก็ไหวอยู่แต่ถ้าเพื่อนๆดูในคลิป lag มันต้องแปลกใจนะครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยผมเล่นแบบ lag จริงๆนะเพราะว่าเครื่องมันร้อนนั่นเองนะฮะก็เลยดูเหมือนจะเล่นใน30เฟรมเลยนะ โอเคซ้ำไปก่อนนี่ฮะ clan rank S โอเคต่อไปด้านหน้าเราน่าจะเป็นแรปเปอร์นะฮะผมว่าแรปเปอร์มากับ rank S แน่นอนนะเพราะว่าชื่อเขาขึ้นค่าแบบพอดีเป๊ะๆเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้ clan rank S น่าจะยังไม่หมดนะครับเพราะถ้าจำไม่ผิดเพราะว่าตอนที่น้องเขายิงแรปเปอร์ down นะฮะเพราะว่า น้องเขาบอกว่ายิงแรปเปอร์ down นะครับ ก็แน่นอนครับว่าต้องเหลือคนหนึ่งฮะใน clan rank S อยู่ ถ้าเขาจบตอนนี้ผมบอกเลยน่าจะลบเยอะอยู่ <laughs> จาก rank Grand นะฮะดูจากทรงนะแต่ผม lag มากนะครับ เกมนี้นะผมก็เล่นเป็น UMP นะช่วงนี้กำลังแบบนั่งเล่น UMP นะอย่างเมามันนะผมบอกเลยนะเฮ้ยด้านหน้ามีคนมาแจมว่ะทุกคน ตึงจัดตึงจัดนะฮะ เกมนี้ผมลืมบอกเลยนะว่าผมมา test น้องเข้า clan นะครับก็คือน้องเดอะไดมอนด์7นั่นเองนะครับ ก็ clan อูเมอร์เปิด test นะครับใครที่ rank 1ดาวก็รอไป add เพื่อนใน stream นะฮะเดี๋ยวก็จะมารับ test นั่นเองนะ อาจจะเป็น test นอกรอบครับเพราะว่า test ใน stream ผมเปิดไมค์ไม่ได้เนาะ ก็เลยจะมา test นอกรอบครับแล้วก็ถ้าเล่นใน stream ด้วยมันก็จะ lag ด้วยนั่นเองนะฮะเผื่อมือผมไปกดลั่นเปิดไมค์นะ stream มันก็จะเด้งนะ อุ้ยน้องเบอร์4เกือบแตกนะผมบอกเลยอย่างตึงนะครับ เกมนี้นะ มีตี้ผู้เล่นใหม่ไม่กี่ตี้เองนะครับเท่าที่ดูหน้าล็อบบี้นะนอกนั้นโอ้โห rank Grand rank แดงมาเต็มนะชุด rank Grand rank แดงนะเพื่อนๆอย่างตึงนะแล้วผมต้องบอกเลยว่าตอนที่ผมจบเกมอ่ะคือคนที่ ยิงผมอ่ะไม่มีชื่อแรปเปอร์หรือว่า clan S เลยนะฮะแต่ยังอยู่ rank Grand เฉยอีกนะคนที่ยิงผมอ่ะแต้มประมาณ 8,000 นะฮะ คือแบบเกมนี้เราวนมาเจอเกมตึงนะ ตั้งแต่เล่นทีม4มาผมบอกเลยผมเยอะลบเยอะมากนะ มันเจอตึงเกือบทุกเกมเลยแล้วผมเจอไม่ตึงแค่ประมาณ 2-3 เกมเองนะ แต่ก็เล่นตึงๆมันได้ใช้สมองดีนะเพื่อนๆอุ้ยเบอร์4จะน็อกดาวน์นะเรียบร้อยไม่เหลือต้องไปช่วยน้องเขาก่อนนะ ต้องรีบลงนะครับบอกเลย ผมบอกเลยว่าเครื่องอาจจะดูแบบ30 เฟรมนะเพราะว่าเครื่องร้อนจัดๆนะผมเปิดพัดลมเท่าไหร่มันก็เอาไม่อยู่อ่ะ ไอโฟนมันร้อนนะ หน้าผมมีตัว ปึ๊บโคโน่ก่อนเอ้าน็อกดาวน์เฉยน็อกดาวน์ระเบิด น่าจะเหลือตัวเดียวนะฮะ ไปไหนแล้วเนาะไปไหนแล้วเนาะ น่าจะน็อกดาวน์หมดฮะ เหลือกี่ตัววะเนี่ยซ้ำไปก่อนนะเพื่อนๆทีมนี้ไม่ตึงนะฮะทีมนี้ไม่ตึงดูจากชื่อแล้วนะครับ แต่ตอนนี้แคน rank S น่าจะเหลือประมาณถ้าเขาดึงกันได้นะน่าจะเหลือครบตีแหละดูทรงฮะด้านหน้ามีตัวครับ มอเตอร์ไซค์นะ ถ้าจำไม่ผิดน้องเขาบอกว่าน้องเขายิงแตกเลยนะฮะ ตรงนี้สวย ไอวอลครับ3ก้อนชิวๆเพื่อนๆ ตอนนี้นะผมนั่งอยู่นะฮะเพราะว่าเครื่องแหลกนะ ก็เลยเปิดพัดลมเบอร์3นะถ้าจำไม่ผิด <laughs> เครื่องแบบโคตรร้อนนะเพื่อนๆเครื่องมันร้อนทีไรเราต้องเปิดพัดลมนะ เดี๋ยวเราเดินเกมต่อกันดีกว่าครับเดี๋ยวไปเล่นตรงหมู่บ้านริมน้ำนะไม่ใช่หมู่บ้านริมน้ำดิลงเก็บเครื่องบินนะฮะคือจริงๆอ่ะถ้าเราเจอเกมแบบ ตึงๆแบบนี้อ่ะเอาจริงๆนะครับเราควรนั่งแคมป์นะเพื่อนๆไม่ต้องเดินแบบผมนะคือพวกผมห้าวไงครับทุกคน เล่นห้าวไง เกมนี้มันมี clan rank แดงแล้วก็ rank Grand นะฮะ rank Grand น่าจะประมาณ2ตีนะเฮ้ยหอนาฬิกามีคนชุบกันทุกคน ตีไหนโอ้โหชุบกันเสร็จแล้วนะฮะ เรียบร้อยเลยว่ะทันปะวะ เขาน่าจะยังไม่มีของนะเดี๋ยวผมไปรอดักดีกว่าเผื่อเขาโดดหอนาฬิกานะ จะได้ดักนั่นเองนะดักยิงบนฟ้าอะไรอย่างงี้นะ เฮ้ยผมว่าเขาดึงได้โอ้โห3คนเลยว่ะดูจากทรงแล้วฮะ คนเพิ่มมา30ดึงได้อย่างเยอะ โอเคเดี๋ยวเรานั่งอยู่ตรงนี้ก่อนนะ เสียใจอดดูเลย <laughs> ตอนนี้เนี่ยผมคือแบบผมเล่นตอนค่ำนะฮะ แบบเกมตึงจัดๆเยอะมากเลยนะ แต่เราไม่เห็นตัวบนฟ้าเลยนะครับไม่รู้ว่าเขาโดดหอนาฬิกาหรือเปล่านะคนที่ลงล่าสุดนะครับจากการที่โดนชุบนะ น่าจะหายนะครับตอนนี้28คนครับถ้าแบบบวกตอนนี้พลาดก็ยังลบอยู่นะเพื่อนๆผมบอกเลยว่าเกมนี้แบบใช้สมองจัดๆนะตอนที่ผมเปิดไมค์คอคุยกับน้องๆนะ แบบต้องตั้งใจเล่นอะแบบต้องเดินเกาะสี่เลยนะแต่ก็ยังมีเดินแยกอยู่นะ มันติดนิสัยไงทุกคนมันติดนิสัยไง ชอบเดินแยกนะฮะ โอเคต้องมาช่วยน้องเบอร์4นะครับเพราะว่าน้องเบอร์4บอกว่ามีคนนะถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วอูเมอร์ก็ไปทิ้งไอบอลนะฮะทิ้งไอบอลให้น้องด้านหลังนะฮะน้องเขาขอเนาะ เฮ้ยบนบ้านมีตัวโอ้โหน้องเบอร์4แตกว่ะแต่ผมมีบัตรอยู่นะผมมีเหรียญอยู่นะฮะ เดี๋ยวค่อยเอาเหรียญไปชุบนะ ตีนี้ตีตึงนะครับชิบหายแล้วไง ตีนี้แม่งตีตึงด้วยนะ ถ้าโดนตีตึงกดแบบนี้น่าจะออกยากครับเฮ้ยระเบิดมาด้วยป่ะ เกือบ ละอุ้มมือเกือบละ ไปครับวิ่งถอยก่อน วิไอวอปึ๊บ อุ้ยหอนาฬิกาเข้ามาทุกคนยังเยอะแต่เหมือนจะน็อกดาวน์ละซ้ำไปก่อน สวย เยอะจัดเยอะจัดนะฮะ แต่ต้องไปดึงน้องเบอร์4ก่อนนะครับ ดึงขึ้นมาช่วยก่อนนะเพราะว่าถ้าดึงตอนนี้ก็ยังมีโอกาสฟาร์มของอยู่นะครับ โอ้หอนาฬิกาอย่างเยอะว่ะทุกคนเยอะมากนะฮะ ลงเก็บเครื่องบินตีหนึ่งนะหอนาฬิกาตีหนึ่งนะครับ ไอวอลหมดเลยว่ะทุกคนโอ้ เชี่ยยังเยอะนะครับลงเก็บเครื่องบินนะโอ้ตอนนี้น่าจะมี3ตีนะเดี๋ยวลงเก็บเครื่องบินนะ รวมตีผมน่าจะ4นะดูจากทรงนะฮะ โอเคตอนนี้มีการชุบชีวิตอยู่ครับดึงขึ้นมาก่อนนะคนหนึ่ง เดี๋ยวรอน้องเบอร์2ตายก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยดึงนะ ตอนนี้ไม่มีไอวอลครับเล่นยากแน่นอน21คนนะ โหนี่แหละครับเวลาเจอเกมตึงๆนะ ถ้าเขาแบบตัดกันต้นเกมได้อะคือสบายนะฮะแต่นี่คือผมตัดไม่ได้นะตัดได้แค่แบบ3คนเองอะถ้าตัดได้ต้นเกมคือสบายนะโอเค น้องเขาฟื้นแล้วนะเราก็อยู่ตรงนี้ไปก่อนแหละทุกคน เราไม่ต้องรีบนะฮะ ค่อยเข้าวงนะต้องอ้อมอีกฝั่งนะครับ แต่ไม่มีไอ้วอลนี่แหละแม่งลำบากนะผมบอกเลย ไอ้วอลโคตรจำเป็นนะเพื่อนๆ ตอนนี้ได้2คิวนะ เครื่องโคตรแหลกนะตอนที่ผมเล่นแบบแหลกมากนะเหมือนเล่นใน30เฟรมเลยนะ scope ไปทีเนี่ยแบบโอ้โหเครื่องกระตุกนะ แบบเหมือนเครื่องมันร้อนนั่นแหละครับแล้วก็เน็ตแบบ ping ด้วยนิดนึงนะ น่ามีคนบวกกันนะฮะ airdrop ขึ้นเมื่อกี้เอ้ยไม่ใช่ airdrop ไอวอลนะ เหมือนเขาจะหลบไปหลังแล้วนะฮะ แต่เราต้องไปเล่นหอนาฬิกาก่อนนะเพื่อนๆ ไปครับเดี๋ยวเข้าหอก่อนนะเดี๋ยวไม่ทันวง โหวงแบบนี้แม่งบีบเข้าป้อมแน่นอนนะฮะดูจากทรงพระรัตนตรัยละ ตอนนี้19คนนะครับตีเราครบ4อยู่ โหน้องเขาบวกแล้วนะ ทางด้าน ของเดอะไดมอนด์นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับเพราะว่าแคนของพี่ไป ICMac เนี่ยดึงกันได้นะอุ้ยโดนชาร์จว่ะไม่ไหววะ น้องเดอะไดมอนด์แตกนะ น่าจะชุบยากแล้วครับเพราะว่าไม่มีเหรียญละ ไม่ใช่ดิไม่มีตู้แล้วนะครับ ผมไม่มีไอ้บอลว่ะ โอ้วงอยู่อย่างนั้นน่ะเล่นยากจัดนะ ยาเหลือ3กล่องครับถ้าอ้อมไปแบบนี้แม่งแตกวงแน่นอนนะครับ ต้องเข้าฝั่งนี้จริงๆนะฮะให้น้องๆที่เหลือครบหลังไว้นะให้ผมดันไปนะเพราะว่ามีโคโน่อยู่นะครับ เขาเหมือนจะยิงกับตี้หอนาฬิกานะตรงนี้นะ เขายัดกันแล้วนะทุกคน เอานี่ไงเนี่ยมีตัวมาเก็บของเป๊ะ น่าจะโดดมาใหม่ดูจากทรงนะฮะ ไม่มีไอ้บอลว่ะฟาร์มก่อนเลยนะครับ เฮ้ยโดนเปิด หูไม่รอดว่ะโดนหัวว่ะ ไม่สุดท้ายโดนหัวนะถ้าผมจำไม่ผิดนะว่าคนที่ยิงผมนี่เขาคือแรงแกนครับเพราะว่าผมไปส่องประวัติตอนจบมานะ แรงแต้ม 8,000 นะฮะ คือตอนนี้น่าจะมีแรงแกนประมาณ2ตีนะแคนเอสแล้วก็แคนอะไรก็ไม่รู้นะเพราะว่าชื่อเขาไม่ได้ตั้งเป็นแคนนะครับคนนี้นะคนที่ยิงผมนะ ตอนนี้เหลือแค่น้อง2คนแล้วนะฮะ ทีแล้วก็ทางด้านของมูวานนะ ไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่าทุกคน แต่ตอนนี้เราก็ได้3คิวแล้วก็บวกเต็มอยู่นะครับคะแนนคิวแล้วนะแต่ก็เหลือแค่คะแนนอันดับนั่นแหละที่ต้องมาลุ้นนะ อย่างตึงอ่ะ โอเค นี่แหละครับโดนยิงไป เหลือ2คนครับทุกคน อันนี้เป็นคนในแคนนะครับ อ๋อนี่ไงครับแคนเอสอยู่นี่นะโดนน้องหมูหวานเก็บไปแล้วนะอันนี้คือคนในแคนนะฮะน้องทีนะ หูทีโดนเปิดว่ะ ไอวอลไม่มีด้วยนะฮะถ้าจำไม่ผิดมีแค่โคโน่ โหเรียบร้อยนะฮะ ตีนี้ตีแรงอะไรโหแรงแดงอันนี้ไม่ใช่แคนเอสนะครับ อันนี้ตีแรงแดงนะ โอเคครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็อยากดูคลิปผมสอนอะไรคอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวจะมาสอนใหม่นะแต่คลิปนี้เป็นคลิปแบบสุ่มเจอแรงแกนนะครับผมแคนพี่ไป ICMac นะเพราะว่าพี่ไป ICMac เนี่ยตั้งแต่ผมดูมานะก็เป็นคนแรกเลยที่ทำให้ผมแบบเล่น Free Fire เก็บแต้มได้จริงจังนะครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยผมแบบดูแต่ช่องพี่ไป ICMac นะครับไม่ว่าจะเป็น stream หรือว่าช่อง YouTube นะแบบดูพี่เขาแล้วเหมือนแบบว่าเรามีกำลังใจในการเก็บแต้มยังไงไม่รู้เนี่ยโอเคครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
เธอมาปิ้งพลิกไปพลิกมาย่างเธอจนเกรียมน้ำมันหยดซูซาคุณหนูจ๋าฉันสัญญาจะเคี้ยวเธอเบาๆ